สวัสดีค่ะ พบกับอัญญาพา learn เพลิดเพลินไปกับอัญญา เภสัชกรรมไทยภาคทฤษฎี เรื่องสัตว์อากาศอยู่ในหมวดหมู่ของเภสัชวัตถุ เราทบทวนความรู้และแนวข้อสอบไปพร้อมๆกันค่ะ สัตว์วัตถุมีสามประเภท เภสัชวัตถุก็คือเท่ากับพืชวัตถุ สัตว์วัตถุ และธาตุวัตถุสามอย่าง แต่เราจะเรียนเรื่องสัตว์วัตถุก่อน สัตว์วัตถุก็มีสัตว์บกเก้าอย่าง สัตว์น้ำสิบหกอย่าง และสัตว์อากาศสิบอย่าง วันนี้เราเรียนรู้เรื่องสัตว์อากาศกันสิบอย่างก่อนค่ะ หนึ่ง ผึ้ง ใช้น้ำหวานบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง แก้อ่อนเพลีย เหนื่อยหอบ แก้สะอึก แก้ไข้ตรีโทษ ทริคในการจำ คุณสะอึกเมื่อไหร่ เพิ่งจะสะอึกเมื่อกี้ค่ะ อ่า เป็นทริคในการจำขำๆนะคะ ผึ้ง แก้สะอึก คุณสะอึกเมื่อไหร่ เพิ่งจะสะอึกเมื่อกี้ค่ะ สอง นกกาหรืออีกา ใช้กระดูกและขน แก้พิษการไข้การ แก้พิษตานซาง นกกาหรืออีกา แบบเหมือนแว่นตา ใช้กระดูกและขนนะ สองแว่น แก้พิษการไข้การและพิษตานซาง ทริคในการจำ นกกาหรืออีกา ใช้กาดูก ไข้กาหรือไข้การ ใช้กาเยอะมากๆๆๆๆเลย สาม นกนางแอ่น ใช้รัง บำรุงกำลัง บำรุงความกำหนัด แก้อ่อนเพลีย ทริคในการจำ นกนางแอ่น แอ่น รับกำหนัด จนเพลียเพลีย แอ่นรับกำหนัดจนเพลียเลย สี่ นกกรดใช้น้ำมันแก้โรคผิวหนังผื่นคันแก้มะเร็ง ทริคในการจำ สาดน้ำ น้ำมัน กรด นกกรดโดนผิวหนัง โรคผิวหนัง จนเป็นมะเร็ง นกกรดเป็นมะเร็ง ห้า นกกระจอกถอนขนออกใช้ทั้งตัว บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง บำรุงกำหนัด ทริคในการจำ นกกระจอกไม่ทันกินน้ำ เปรียบเหมือนผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงแล้วก็ ปฏิบัติปฏิบัติภารกิจเสร็จไวเกินไป เรียกนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ หรือนกกระจอกมีใจกำหนัด เลยถอดเสื้อผ้าออกหมดเลย เสื้อผ้าก็หมายถึงขน เหลือแต่ตัว ข้อหก นกออก ใช้น้ำมันแก้โรคผิวหนังผื่นคัน นกออกก็เหมือนนกกรด แต่ไม่เป็นมะเร็ง นกกดเป็นมะเร็ง แต่นกออกไม่เป็นมะเร็ง หรือนกมีกดออกเยอะแต่ไม่เป็นมะเร็ง จำสองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เจ็ด นกพิราบใช้มูล แก้ไข้เกิดจากพิษตานซาง แก้ซางร้าย ความร้อนสูงชัก แก้ริดสีดวง แก้ลมเบ่ง แก้ปวดท้อง ต้องคั่วก่อนปรุงยา นกพิราบมูลต้องคั่วก่อนปรุงยา ทริคในการจำ นกพิราบ ปวดท้อง ขี้ก็คือใช้มูล นกพิราบปวดท้องขี้ก็คือท้องเสียติดเชื้อทำให้เกิดพิษไข้ขึ้น ทำให้เกิดพิษเกิดไข้ขึ้น แปด นกยูงใช้ขน แก้ซางลิ้นขาวเป็นฝ้าละออง แก้หละแก้ซางละอองในปาก แก้หอบหืด แก้ซางชักตาเหลือกตาซอน ทริคในการจำ นกยูงขน ใช้ขน ขาวขาวคือลิ้นขาวเหมือนฝ้าในปากก็คือฝ้าละออง แก้หละแก้ซางละอองในปาก เก้า ค้างคาวแม่ไก่ ใช้เลือดบำรุงโลหิตและโลหิตและบุรุษโลหิตจาง แก้ผอมแห้ง บำรุงกำลังแก้เหน็บชา ทริคในการจำ ค้างคาว ค้างคาวดูดเลือดแดคูล่า อ่า คนที่ขาดเลือดเลือดจาง เนี่ยจะทำให้อ่อนเพลีย ผอมแห้ง แล้วก็เป็นเหน็บชานะ ชามือชาเช้าชาปลายประสาททั้งตัว สิบ นกกาน้ำ ใช้ดีแก้โรคหนังศีรษะพิการ แก้ผมร่วง บำรุงเส้นผมให้ผมดกดำ ทริคการจำ นกกาน้ำ น้ำดี แต่ศีรษะพิการ นกกาน้ำ น้ำดี แต่ศีรษะพิการ ทำข้อสอบไปด้วยกันค่ะ ไปไป ข้อหนึ่ง นกกาหรืออีกาใช้ส่วนใดทำยา แก้พิษการ ไข้การ แก้พิษตานซาง หนึ่ง กระดูก สอง ขน สาม ทั้งตัว สี่ ถูกเฉพาะข้อหนึ่งและข้อสอง นกกาหรืออีกาใช้กระดูกและขนทำยาแก้พิษการ ไข้การ แก้พิษตันซาง ตอบถูกข้อหนึ่งและข้อสอง นกกาหรืออีกานะคะ เปรียบเหมือนแว่นนะ ใช้สองส่วนก็คือกระดูกกับขน ทิก นกกา อีกา กาดูก ไข้กา ก็คือไข้การ ข้อสอง น้ำมันที่ได้จากนกกรดมีสรรพคุณอย่างไร หนึ่ง บำรุงกำหนัด สอง แก้โรคผิวหนังผื่นคันมะเร็ง สาม บำรุงโลหิต สี่ แก้ปวดหลัง น้ำมันที่ได้จากนกกรดมีสรรพคุณอย่างไร ตอบ แก้โรคผิวหนัง ผื่นคันมะเร็ง นกกรด ทริคยังไง สาดน้ำกรด โดน ผิวหนัง จนเป็นมะเร็ง สาม น้ำมันที่ได้จากนกออกมีสรรพคุณอย่างไร หนึ่ง แก้โรคผิวหนังผื่นคัน สอง แก้โรคมะเร็ง สาม แก้ปวดเมื่อยร่างกาย สี่ แก้พิษไข้พิษฝี น้ำมันที่ได้จากนกออกมีสรรพคุณแก้โรคผิวหนังผื่นคัน ทริคในการจำคืออะไรนกออกเท่ากับนกกรด แต่นกออกไม่เป็นมะเร็ง นกออก แก้โรคผิวคัน โรคผิวหนังผื่นคันเหมือนนกกรด แต่นกออกไม่เป็นมะเร็ง สี่ มูลนกพิราบมีสรรพคุณอย่างไร หนึ่ง แก้ไข้ที่เกิดจากพิษตานซาง สอง แก้ซางร้าย สาม แก้ปวดท้อง สี่ ถูกทุกข้อ มูลนกพิราบมีสรรพคุณแก้ไข้ที่เกิดจากพิษตานซาง แก้ซางร้าย แก้ปวดท้อง มาดูที่การจำ นกพิราบ ขี้ปเอ่อ ปวดท้องขี้ เพราะว่าติดเชื้อทำให้เกิด พิษไข้ อ่า ข้อห้า ส่วนใดของนกยูงที่มีสรรพคุณแก้ซางลิ้นขาวเป็นฝ้าละอองแก้หลักแก้ซางแก้หืดหอบ หนึ่ง ทั้งตัว สอง หาง สาม ขน สี่ ดี ส่วนใดของนกยูงที่มีสรรพคุณแก้ซางลิ้นขาวเป็นฝ้าละอองแก้หละแก้ซางแก้หืดหอบคือขน ทริคในการจำคือ นกยูง ขน สีขาว เหมือนฝ้าในปาก นกยูง ขนสีขาวเหมือนฝ้าในปาก ข้อหก นกกระจอกใช้ส่วนใดทำยามีสรรพคุณอย่างไร หนึ่ง ใช้ทั้งตัวถอนขนออกสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงกำหนัด สอง ใช้หัวบำรุงร่างกายบำรุงกำลัง สาม ใช้ทั้งตัวถอนขนออกแก้โรคผิวหนังผื่นคันแก้มะเร็ง สี่ ใช้กระดูกแก้ไข้พิษไข้กาฬ นกกระจอกใช้ อะไรส่วนใดทำยาใช้ทั้งตัวถอนขนออกสรรพคุณบำรุงกำลังบำรุงกำหนัด นกกระจอกที่คืออะไร นกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำจำได้ไหม หรือนกกระจอก เอ่อมีใจกำหนัด เลย ถอดเสื้อผ้าออกหมด ถอดเสื้อผ้าคือถอดเอาขนออกหมดเลยเหลือแต่ตัว เจ็ด ใช้ดีทำยาสรรพคุณแก้โรคหนังศีรษะพิการแก้ผมร่วงบำรุงเส้นผมให้ดกดำ คือข้อใด หนึ่ง นกกาน้ำ สอง ค้างคาวแม่ไก่ สาม นกนางแอ่น สี่ ปลาหมอ ห้า ผึ้ง ใช้ดีทำยาสรรพคุณแก้หนังศีรษะพิการแก้ผมร่วงบำรุงเส้นผมให้ดกดำคือ นกกาน้ำ ทริคในการจำคือนกกาน้ำ น้ำดี แต่ศีรษะพิการ นกกาน้ำ น้ำดีแต่ศีรษะพิการ แปด สัตว์ใดมีสรรพคุณบำรุงโลหิตและบุรุษโลหิตจางแก้ผอมแห้ง บำรุงกำลังแก้เหน็บชา หนึ่ง นกกาน้ำ สอง ค้างคาวแม่ไก่ สาม นกนางแอ่น สี่ ปลาหมอ ห้า ผึ้ง ค้างคาวแม่ไก่มีเป็นสัตว์ที่มีสรรพคุณในการบำรุงโลหิต บุรุษโลหิตจาง แก้ผอมแห้ง บำรุงกำลัง แก้เหน็บชา ทริคในการจำคือ ค้างคาว ดูดเลือด ค้างคาวกินเลือด เลือดที่เกี่ยวกับพวกโลหิต โลหิตจาง ซึ่งมีผลต่อกำลังวังชา แล้วก็ทำให้เกิดเป็นเหน็บชา ข้อเก้า สัตว์ในข้อใดมีสรรพคุณบำรุงกำลัง บำรุงกำหนัด แก้อ่อนเพลีย หนึ่ง นกกาน้ำ สอง ค้างคาวแม่ไก่ สาม นกนางแอ่น สี่ ปลาหมอ ห้า ผึ้ง สัตว์ในข้อใดมีสรรพคุณบำรุงกำลัง บำรุงความกำหนัดและอ่อนเพลียคือ นกนางแอ่น ทริคในการจำคือ แอ่นรับความกำหนัด จนเพลียเพลีย แอ่นรับความกำหนัด จนเพลียเพลียมากๆ สิบ สัตว์ในข้อใดมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง แก้อ่อนเพลีย แก้เหนื่อยหอบ แก้สะอึก แก้ไข้ตรีโทษ หนึ่ง นกกาน้ำ สอง ค้างคาวแม่ไก่ สาม นกนางแอ่น สี่ ปลาหมอ ห้า ผึ้ง สัตว์ที่มีสรรพคุณบำรุงร่างกาย บำรุงกำลังอ่อนเพลีย เหนื่อยหอบ แก้สะอึก แก้ไข้ตรีโทษ คือผึ้ง จำได้ไหม ถามว่า คำถาม สะอึกเมื่อไหร่ ผึ้งสะอึก อ่า ขำๆ ค่ะ สิบ ข้อ อ่า สัตว์อากาศจะมีแค่ สิบ ก็จะน้อยหน่อยนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชม ขอให้รวยๆทั้งปีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ